โอเคค่ะวันนี้นะคะพี่ Anne ก็จะมาขอสัมภาษณ์น้องแอนนะคะสวัสดีค่ะน้องแอน
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือ น้องแอนเป็นสมาชิกของยิมมาพักหนึ่งแล้วพี่อยากจะขอสัมภาษณ์ว่า
ใช่ค่ะ
น้องแอนมาออกกำลังกายที่ Dragon Gym เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ ยิมก็สะอาดดีค่ะแล้วก็รู้สึก ว่าอุปกรณ์ก็ครบครันไม่คนก็ไม่แออัดมากเกินไปค่ะก็ พอมาแล้วสมาชิกทุกคนก็เป็นกันเองค่ะได้พูดคุยกันรู้สึกเป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วน้องแอนมาออกกำลังกายนี่น้องแอนรู้สึกว่าได้ประโยชน์อะไรมั่งไหมที่ตัวเองได้ที่ตัวเองรู้สึกว่ามันดีขึ้นตรงไหนหรือได้ประโยชน์อะไรบ้างไหมคะ
อ๋อ อ๋อก็รู้สึกว่าตัวเองรู้สึกว่าร่างกายตัวเองแข็งแรงขึ้นสามารถทำอะไรกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
โอเคค่ะคือพี่อยากจะขอให้น้องแอนแนะนำเพื่อนๆนะคะให้มาแนะนำเพื่อนๆถึง
อ๋อ
ยิมของเราอะค่ะ
อ๋อค่ะสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะออกกำลังกายนะคะก็ ใช้เวลาในการออกแต่ละวันก็ไม่เยอะเลยค่ะก็แบ่งเวลามาทำเพื่อตัวเองนะคะประมาณ1-2ชั่วโมงต่อวันเองค่ะแล้วก็ยังช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นด้วยแล้วก็เพิ่มการพบปะผู้คนเหมือนกับการเข้าสังคมด้วยอะไรอย่างนี้
โอเคค่ะยังไงวันนี้พี่ Anne ต้องขอขอบคุณน้องแอนมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ